รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพบกับช่อง BOY NAVERDIE นะครับ
เย็ด
เย็ดเย็ดอะไรเย็ดอะไร
เนี่ยกล้องมาบอก
เอ้ยต้องยูทูบไปเย็ด
ไปเจอคนเจอคนเลย
เอาเปิดตุ๊กตาสวย ด้วยเพื่อน ของผมก็
บอกเลยผมเล่นเลยเนี่ย ปืนอะไรเนี่ยปืนพก
เอาตัวสามกูตาสาม
เฮ้ยตัดเงินเรียนปีนั้นพวกเรียนปีนี้ มาเรื่อยไปมาก็เลยไปมาก็
ตัวเล็กมานี่ตัวเล็ก
PS นวด เย็ดเข้าหัวเลยว่ะ
ตัวสามเหรอ
เย็นไม่ได้ตึงที่อะไรหรอกครับ
<laughs>
ซ้ายมือครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่
หัวแตกกระบาลแยกนะหัวแตกกระบาลแยกนะ
วางหัว
ครับ น่าจะตายแล้วครับ ก็คุณชั่วโมง ดาเมจผมน่าจะน้อยสุดครับเอาไม่น้อยเสือเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
อ๋อ
โอ้โห
ฟังโดนตัวเอง ได้ไงครับเนี่ย
คุณก็ไม่ต้องเปิดโคโน่คุณก็เปิด ไป เปิดกล่องพาโลมาหรือครับ พี่กา ปาดซ้ายปาดซ้าย150 องศาโดดยิง มันอายุโอเคอะครับคุณทำเป็นไหมครับ
เยส are you okay มาแบบหลักการจัดเลยนะคนเนี้ย PS เนี่ย
ไม่ดูคนเลยครับไม่ดูคนเลยครับ คนครับตามไม่ถูกหรอครับ
คาวบอยคาวบอยเนี่ยใส่หมวกคาวบอยแบบยิงสไตล์คาวบอยดิ are you okay ไปทีนึง
ยิงฟ้าครับ
โอ้
ถ้าอินโดหรือเปล่าครับยิงแต่ตัวแบบนี้ครับ
ยิงนกเฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ
เรื่องละไก่ พี่ลงยูทูบเหรอ
ใช่ครับ ภาษาอังกฤษมาเลย BOY NAVERDIE อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
ว้ายจริงเลย แก่ก่อน
ออกก่อนออกก่อน
โดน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 
เออ ไหนวะ
เฮ้ยอย่าให้คน โอ้โห
ไปยิงเลย
เย็ดบักฮุกี้แบกอีกแล้วว่ะ
ผู้ผี
<laughs> บักฮุกี้แบกอ่ะ
บาย
โอ้ เกือบแบบ RUOK แล้วเนี่ย อุตส่าห์ใส่เอฟเฟกต์ RUOK มาล่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร สกอร์ 2-2-0 ก็ไม่ได้นำไกลไม่ได้อะไรนะอะไรขนาดนั้น
อายุ
อายุไม่โอเคแล้วตอนนี้
<laughs>
เขาบอกไปทำไมวะ อายุไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ตัวไปตัวขวาขวา
ไหน ขวา อุ้ยโอ้โหแม่งคมเกิน
คมคืน
คมไหมล่ะเกือบตายอ่ะ
อีตัวไม่ยิงตัวผู้หญิง คมเกิน
ไอตัวผู้หญิงมันคม
กูขอดาวแล้ว
ไอตัวนี้มันไล่กาดมันจ้องเจ้าคนเดียวบอกเลย
หรอ
เอ้า ฝั่งนั้นก็มีเหรอ
พูดว่า
เอ้าไอวอลนี่หว่า โอ้ไอวอลตั้งไว้เองแม่งก็ยิงอีก
เอ้ยมันลิงมันไม่ลิง เออมันยิงออกมา เฮ้ยสวยสวยมีตัวเดียว ชนะชนะ
บักฮุกี้ มันอยู่ไหนละ
เอ้ยนี่เหรอ
เพื่อนมันอีกคนอยู่ไหนอะสวย
เออบอกกูขี้แบก
อี
ความเอ้ย
<laughs>
อยู่ไหนอยู่ขวามือนะมันอยู่บ้านขวามือนะ
บ้านไอ้พวกนี้มันชอบเล่นๆนะ
ไอ้หนวดขาวมันอยู่บนบ้านนะตัวหนึ่งอ่ะ
เขาชาร์จตั้งเลยอยู่ตรงไหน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 
โอ้ย นี่ต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้รู้ดิหนวดขาวอยู่หลังต้นไม้ตรงเนี้ย
อุ้ยเห็นละต้นไม้ต้นไม้มันอยู่มันแปลงร่างเป็นต้นไม้ โอ้ยยิงไม่โดนเลย มาแล้วมาแล้ว เยสโนวันโนตึง เชโดเอาว่ะเอาว่ะ 3-1ยังไม่ลงนะ 3-1ยังไม่ลงไหวอยู่ไหวอยู่
ไอ้นั่นเลยตาย
อาจจะโอ้โหดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีสิทธิ์ตีเสมอ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน
เราเป็นเงียบไม่แพ้หรอกครับแค่อ่อยให้แค่อ่อย
เอ๊ะโอ้โหกูเห็นแล้ว
อ่อนให้มันอ่อนให้มัน รู้แล้ว อย่าเลย
ไม่เห็นขอโทษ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  เฮ้ยมีสิทธิ์ตีเสมออยู่
เป็นตรงไม่สุขภาพพักท
โอ้ยมาแล้วยิงมาแล้ว
สายหนึ่งสายหนึ่ง
อยู่ โอ้มาละหัวแตกหัวแตกหัวแตก
อุ้ยสายสอง
หัวแตกสอง โอ้ยเกิด มันอยู่ไหนแล้ว
ตัวไหนยิงดาวปล่อยเหงาเลยตัวไหนยิงดาวปล่อยเหงาเลยเอาอันนี้ดีกว่าไอตัวสุดท้ายสวย
เอาใส่เกม
ตอนนี้เราปล่อยเหงาไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันซื้อเข็มฉีดยามา สวย
หัวแตก ตัดสิน ฮัลโหล
ชนะอยู่แล้วฮัลโหล
ผมหยุดเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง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 เฉย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
สวยสวย เย้มีบริการอ่ะ เอาหลังหลังอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ลงมาเลยบริการอยู่แถวๆนั้นแหละ สวย
Baby, I'm playing with your rules. Everything was better with a view. I could never
เป็นไง